สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่ง วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำให้บอนสีกัดสีสวยๆค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มีสามวิธีค่ะ และเป็นวิธีง่ายๆนะคะ บางท่านอาจทราบแล้ว ถ้าท่านใดมีวิธีใหม่ๆ ก็สามารถเอามาแบ่งปันกันได้ค่ะ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งและแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ สามสิ่งนะคะในการช่วยให้บอนสีเนี่ยกัดสีสวยๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือใบมะขามตากแห้งค่ะ เราจะใช้ใบมะขามแห้งนะคะ ที่ผ่านการหมักแบบธรรมชาติค่ะ โดยใบมะขามเนี่ยก็มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะช่วยในการกัดสีของบอนสีค่ะ มีแล้วก็เพิ่มไนโตรเจนในดินด้วยค่ะ ต่อมานะคะอย่างที่สองก็คือใบฉำฉาหรือว่าใบก้ามปูหมัก หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าใบจามจุรีนะคะ ก็ใบก้ามปูเนี่ยก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนเหมือนกันค่ะ ช่วยเพิ่มแร่ธาตุในดิน เพิ่มไนโตรเจนในดินค่ะ ช่วยในการกัดสีนะคะ ส่วนอย่างที่สามค่ะ ก็คือมะนาวค่ะ อันนี้เราเคยลองทำให้ดูแล้วนะคะ ก็คือได้กัดสีได้ผลดีมากค่ะ ใช้มะนาวเพียงแค่ครึ่งลูกเท่านั้นค่ะ มะนาวเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นกรดมากนะคะ เราจึงต้องนำไปผสมกับน้ำและวัสดุอื่นก่อนที่นำไปใส่บอนสีค่ะ เพื่อให้กรดเจือจางลง จริงๆแล้วนะคะ การที่บอนสีจะเกิดสีนะคะ เมื่อถึงเวลาที่หัวสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะสวยธรรมชาติค่ะ แค่ดินน้ำอาหารสมบูรณ์ค่ะ ก็จะมีใบสวยๆมาให้เราชมนะคะ การบำรุงก็เป็นส่วนช่วยเสริมค่ะ สำหรับคลิปการผสมดิน สูตรดินที่ใช้ใบมะขามหมักและใบก้ามปูหมักนะคะ ทางเราเนี่ยได้ทำคลิปไว้ให้ชมกันแล้วนะคะ แล้วก็ การใช้มะนาวกัดสีบอนสีนะคะ ทางเราก็ได้ทำให้ชมไว้ เช่นกันค่ะ สามารถไปย้อนดูได้ค่ะ สำหรับเคล็ดลับดีๆในการกัดสีบอนสีโดยใช้เพียงแค่สามอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจก็สามารถลองไปทำตามกันดูได้ค่ะ ทางเราทดลองทำแล้วนะคะ ได้ผลดีมากค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฟาร์มคุณแม่เปล่ง ช่องแม่เปล่งล้านวิว ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ